ตี๋น้อยคนเยอะมากแบบ50คิว แต่ว่าไม่ได้กะว่าจะกินอะไรขนาดนั้น แล้วก็อยู่ๆก็บังเอิญมาเจอ <laughs> ที่ถ่าย MV Maeshika Mukanee แปะรูป ไม่รู้ว่ามันคือที่นี่นะเนี่ย <laughs> คือส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ตามว่าเขาไปถ่าย MV ที่ไหน แค่ว่าเออก็สวยดีอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาตามรอยอะไรขนาดนั้นก็เลยไม่รู้พอมาเห็นปุ๊บเอ๊ะนี่มันคุ้นๆเปิด MV ดูก็ใช่ 100% นักล่าหมูกระทะเขาบอกว่ามีแบบจุดชมวิวกินหมูกระทะวิวดอยสุเทพเลิศเวอร์อะเออหมูกระทะบนดอยปะปิดตี 2